สวัสดีครับ วันนี้นะครับมากันในข้อ 37 ก็ สารภาพบาปนะครับว่า เมื่อวานไม่ได้ทำคลิปนะครับ นอนไปก่อนวันนี้ก็ จะมาชดเชยให้นะครับทำ2คลิปเลยนะวันที่ 2 ข้อที่ 37 นะครับกำหนดให้ฟังก์ชันตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด ab เป็นจำนวนจริง ถ้าลิมิต นี้ได้0อินทิเกรตตัวนี้ลิมิตทางนี้ได้กับเท่าไหร่ มาเริ่มกันที่สมการแรกเลย ลิมิต fx ก่อน เนาะ ทีนี้ ก็จะเห็นว่า ถ้าเราลิมิตแทน x เข้าไปด้วย2เนี่ยจะทำให้ตัวล่างเป็น0นะ2ลบ2ได้0ซึ่งกรณีอย่างนี้ มันก็เกิดได้2แบบใช่ไหมคือแบบ ที่ ใช้การจัดรูปเนาะเพื่อให้ข้างล่างกับข้างบนตัดกัน แต่ข้อนี้ผมลองแล้ว มัน ก็อาจจะจัดรูปได้มันจัดรูปได้อยู่แล้วแหละแต่ว่าคิดไม่ออกนะครับจัดรูปยากก็เลยใช้อีกกรณีใช้อีกวิธีหนึ่งก็คือ ใช้กฎของโลปิตาลนะครับ กฎของโลปิตาลมีอยู่ว่าดิฟบนดิฟล่างนะ ถ้าเราหาลิมิต ของ fx ไม่ออกเนี่ย ให้เราทำการหา fx หา gx หาลิมิตของ f prime x หาได้ g prime x prime ก็คือ diff ก็คือ diff ข้างบน diff ข้างล่าง diff บนส่วน diff ล่าง เนาะ จะทำให้2ก้อนเนี้ยมีค่าเท่ากันนะกฎของโลปิตาลบอกไว้นะครับ ดังนั้นก็เลยทำการ diff บน diff ล่างก่อนรอบหนึ่งนะครับและเนื่องจาก f 2เนี่ย ค่าของมันที่ได้ออกมามันออกมาเป็นตัวเลขนะค่าของฟังก์ชันนะ มันคือค่า y นั่นแหละ ได้เป็นตัวเลขสักตัวหนึ่งอะเลขเป็นเลขมันเป็นค่าคงที่นะครับ สมมุติว่าเป็น5ก็ได้สมมุติมั่วๆนะ ไม่ได้ส่งผลอะไรอยู่แล้วเพราะว่า เมื่อเรา diff ค่าที่เป็นค่าคงที่จะกลายเป็น diff แล้วได้0เนาะดังนั้นไอ้ตัวเนี้ยไม่ได้มีผลอะไรอยู่แล้วนะเพราะเราจะทำการ diff มัน นะครับเนี่ยผมก็เลยแทนด้วย c ไว้ นะพอ diff ปุ๊บตัวนี้ c เหลือ0นะ ส่วนข้างล่างนะครับอันนี้ก็2ก็เป็นเลขเหมือนกัน diff ได้0นะแล้วก็ diff x ก็ได้1ดังนั้น มันจะเป็นส่วน1ใช่ไหมก็ค่าได้เท่าเดิมเนาะ ก็เหลือแค่ตัวเดียวละก็คือเหลือ diff f x ก็ได้ f prime x นะครับ แล้วเราก็ค่อยแทน x เข้ากับ2เข้าไปใน f prime x เนาะ แล้วก็ diff x เข้าไป diff f เข้าไปทีหนึ่ง ได้ 3a x กำลัง2บวก 2bx นะครับแล้วก็แทน x เข้าไปด้วย2ได้ออกมาเป็นสมการแรกอย่างนี้ นะครับ สมการที่2ที่เขาให้มาเครื่องหมายเท่ากับอันที่2 integrate fx อันนี้ก็ทำตรงๆ integrate ออกมาก็จะได้สมการนี้นะครับแทน x เข้าไปด้วย1จำกัดเขต ได้มา2สมการและมี2ตัวแปรคือ a กับ b แก้2สมการนี้ออกมาได้ a เป็น1กับ b เป็นลบ3นะครับ แล้วก็ให้หาอันนี้เหมือนเดิมเนาะแทน x เข้าไป4เนี่ยข้างล่างเป็นเศษ0เอ้ยข้างล่างเป็น ส่วน0ข้างบนเป็น0เนาะหาไม่ได้ใช้โลปิตาล diff บน diff ล่างก่อนนะครับแล้วอันนี้ก็เหมือนเดิมค่าคงที่0 diff ข้างล่างก็ได้1ก็จะเหลือแค่ f prime prime นะครับ ซึ่ง diff f prime prime ก็จะได้ นี่เรารู้ค่า ab แล้วเนาะแทน ab เข้าไปจะได้ 6x 6x ลบ6แล้ว x ของเราแทนด้วย4เนาะลิมิต x เข้าหา4ก็จะเป็น24ลบ6ก็คือ18นั่นเองนะครับ ข้อที่38คนกลุ่ม1มีผู้ชาย n มีผู้หญิง n บวก1คน เมื่อ n จำนวนเต็มบวก เอามาจับเรียงกันเป็นแถวตรง หาจำนวนวิธีเรียงเป็นแถวตรงโดยที่ ไม่มีผู้ชาย2คนใดยืนติดกันเวลาเจอโจทย์ที่ห้ามติดกันก็คือให้เราใส่ตัวคั่นก่อนเนาะ ก็คือให้ใส่ผู้หญิงก่อน แล้วจากนั้นค่อยเอาผู้ชายเข้าไปแทรกนะครับ คิดเป็น2เท่าของจำนวนวิธีที่ เอาผู้ชายยืนติดกันทั้งหมดยืนติดกันก็คือมัดกันเนาะ เวลามัดเนี่ยจำนวนเราจะมองเป็นแค่1เนาะ อย่างเช่นผู้ชายมี n ใช่ไหมก็เหลือแค่1เนาะก็แสดงว่าหายไปทั้งหมด n ลบ1คน เนาะจำนวนมันลดลงไป n ลบ1คน ครับ ทีนี้เรามาดูจำนวนวิธีของอันแรกก่อนก็คือกรณีที่ยืน ไม่มีใครยืนติดกันเลยครับ วิธีการคือให้ใส่ตัวแทรกก่อนใช่ไหม ผู้หญิง n บวก1คนเนาะ แล้วเราก็จัด ที่แทรก จัดให้ผู้ชายแทรกเข้าไปเนาะ ทีนี้จำนวนที่นั่งให้แทรกอะอย่างเช่นถ้ามีที่คั่น3ตัวนี้ใช่ไหมที่ให้แทรกมันก็จะมี1 2 3 4ก็คือมันจะมากกว่าที่คั่นอยู่1เนาะ ดังนั้นก็จะมีที่ให้เลือกอยู่ n บวก2ครับ ทั้งหมด n บวก2แต่ว่าเลือกนั่งแค่ไม่ใช่เลือกนั่งดิเลือกเข้าไปแทรกแค่ n เนาะอันนั้นก็จะเป็น n บวก2ลบ n fac n บวก2 fac อันนี้ก็มาจากสูตร p เนาะคือ n ส่วนด้วย n ลบ r fac n คือจำนวนทั้งหมดของเราตอนนี้คือ n บวก2มีที่ทั้งหมด n บวก2ที่ แต่เราเลือกนั่งแค่ r ก็คือ n ที่ ไม่ใช่เลือกนั่งสิเลือกเข้าไปแทรกแค่ n ที่ ที่ข้างล่าง n กับ n ตัดกันได้ใช่ไหมก็เหลือเป็น n บวก2 fac หาร2 fac นั่นเองเป็นที่มาของก้อนนี้นะครับ ส่วนไอ้ก้อนนี้คืออะไร ก้อนนี้คือ ไอ้ผู้หญิงที่ยืนคั่นอยู่อะ สุดท้ายมันก็สลับที่กันเองได้ใช่ไหม มี n บวก1คนสลับที่กันก็ได้ n บวก1 fact นะครับก็จะเป็นจำนวนวิธีของกรณีแรก มาดูกรณีที่2คือกรณีที่ติดกันทั้งหมดมัดรวมเป็น1จำได้ไหม แสดงเท่ากับว่าตอนนี้จำนวนของเราทั้งหมดเนี่ย ไอ้ผู้ชายตอนนี้เหลือแค่1คนละ เหลือแค่เป็น1ก้อนแล้ว รวมกับผู้หญิงอีก1บวก1เอ๊ะรวมกับผู้หญิงอีก n บวก n บวก1ตอนนี้ก็จะเป็น n บวก1บวกกับ1ใช่ไหมก็เป็น n บวก2คน n บวก2สลับที่กันได้ n บวก2 fact แต่ว่าอย่าลืมว่าไอ้ผู้ชายที่มัดติดกันเนี่ยมันก็สลับที่กันเองได้อีกเนาะชาย1ชาย2ชาย3มันก็สลับที่กันได้ ก็ได้อีก n fact นะครับ แล้วเขาบอกว่า ไอเนี้ยเท่ากับ2เท่าของอันเนี้ย นะ ปึ๊บก็จะแก้ n ออกมาได้นะครับก็คือ3เนาะแล้วเขาถามว่ามีคนทั้งหมดเท่าไหร่ ก็มี n บวก n บวก1นะเป็น3บวก3บวก1ก็คือ7คนนะครับ ข้อที่39กำหนดให้ a และ b เป็นจำนวนจริงบวก เป็นลำดับของจำนวนจริงโดยที่ a 1เท่ากับ a a 2เท่ากับ b และ an เท่ากับ a 1บวก a 2บวก a 3ตึ๊ด อ่ะฮะ โอเค an นี่เขาเริ่มนับ n ตั้งแต่ n เท่ากับ3ขึ้นไปเนาะแสดงว่า a 2เนี่ยยังไม่ได้ใช้นะ ยังไม่ได้ใช้สูตรนี้นะ โอเคเรามาเริ่มหา a 3กันก่อนเลยเราจะศึกษาแพทเทิร์นมันว่า อันนี้มันเป็นลำดับที่แบบ ไม่ได้อยู่ในที่เราเรียนมาใช่ไหมเราเรียนมาแค่2ลำดับก็คือลำดับ อนุกรมกับลำดับเอเลขาเนาะแต่อันนี้มันเป็นลำดับที่เขาโจทย์ให้มาเราก็ต้องมาศึกษาว่า มันมีความสัมพันธ์ยังไงมันเรียงลำดับกันยังไงเพิ่มขึ้นลดลงเพิ่มขึ้นกี่เท่าอะไรเงี้ย เรามาเริ่มดูจาก a 3กันก่อนก็แทนค่าเข้าไป a 3เนี่ยเขาบอกว่าตัวสุดท้ายของมัน จะเป็น an ลบ1ใช่ไหมก็คือ a 3ลบ1ก็คือ a 2ดังนั้น a 3ของเราเนี่ยมันก็จะสุดแค่ a 1บวก a 2เนาะ ก็คือจำนวนตัวเนี่ยมันจะน้อยกว่า ลำดับของมันอยู่1เนาะอย่างเช่นอันเนี้ยเป็น a ลำดับที่3ข้างบนก็จะแค่ a 1บวก a 2นะแค่2ตัว ถ้าเป็น a 4ก็เป็น a 1บวก a 2บวก a 3แล้วเราก็รู้ว่า a 1คือ a a 2คือ b ดังนั้นเราก็แทนด้วย a บวก b ส่วนด้วย2 แล้วผมก็เห็นแล้วว่าทุกตัวเนี่ยตั้งแต่ a 3เป็นต้นไปนะ มันจะมี a บวก b ก้อนนี้โผล่มาตลอด ก็เลยแทนด้วย x เพื่อจะได้เขียนง่ายๆ เพราะมันจะต้องมี a 1 a 2ตลอด ก็เลยมันจะมี a บวก b โผล่มาตลอด อ่ะก้อนแรกก็จะได้เป็น x ส่วน2นะครับ a 3ทีนี้พอไปแทน a 4ปุ๊บ a 1บวก a 2เป็นอะไรนะ เป็น a บวก b มันก็คือ x ใช่ไหม ส่วน a 3เราหามาแล้วมันคือ x ส่วน2เนาะเห็นไหมมันจะดูง่ายขึ้นเยอะเลย เพราะมันจะเหลือแค่ตัวแปรเดียวไง แล้วเราก็จะจับ x มาบวกกันเป็น 3x ส่วน2นะครับ แล้ว3บนกับ3ล่างก็ตัดกันเหลือแค่ x ส่วน2ทีนี้ก็เห็นแล้วว่า เอ๊ะเท่าเดิมเลย ก็ลองเช็คอีกสักตัวหนึ่งก่อนว่า เออ จะเท่าเดิมจริงไหม ก็ปรากฏว่าก็เท่าเดิมจริงนะครับ แสดงว่าตั้งแต่ a 3เป็นต้นไปเนี่ย มีค่าคงที่ตลอดก็คือ x ส่วน2นะครับ ดังนั้นเวลาเราใส่ sum ปุ๊บ ค่าคงที่เจอ sum ใช่ไหม มันก็จะได้เป็น สมมติ sum n ตัว มันก็จะได้เป็น n คูณค่าคงที่นั่นเลยนะครับ อ่ะ เริ่มจากสมการแรกที่โจทย์ให้มาก่อนคือสมการนี้ 31ส่วน8นะครับ ก็แทน a เข้าไปเลย แทน a ด้วย a แทน a 2ด้วย b a 3ก็แทนเป็น a บวก b ส่วน2เนาะ แทนเข้าไปนะครับ ได้ออกมาเป็นอย่างนี้ ปึ๊บ แค่จัดรูปหน่อยเดียวนะครับ เอา a รวมกับ a b รวมกับ b ได้อันนี้ สมการแรก สมการที่2ก็คืออันนี้ใช่ไหมก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าตั้งแต่ a 3ไปต้นไปในค่ามันคงที่เสมอเนาะดังนั้นผมก็จะแบ่ง ai ก้อนนี้ออกไปเป็น a 1บวก a 2กับ a 3บวกไปเรื่อยๆ จนถึง a 10แบ่งเป็น2ก้อนนะ30ตัวตั้งแต่1ถึง10ไอ้ก้อนแรกเนี่ยได้ a บวก b ใช่ไหม a 1เป็น a a 2เป็น b ส่วนไอ้ก้อนหลังเนี่ย อย่างที่บอกไปนะ มันเท่ากันทุกตัวใช่ไหม มันมีอยู่ทั้งหมด 8 ตัวนะ3ถึง10 ก็จะเป็น 8 คูณกับ ค่าของแต่ละตัวก็คือ x ส่วน2ตัดกันได้ 4 ก็จะเป็น 4x นะส่วน a บวก b คือ x ใช่ไหม ก็จะเป็น x บวกกับ 4x นะก็คือ 5x อ่ะดังนั้นก็จะได้ 5x เท่ากับ30ส่วน8นะครับโอ้ยหาว <laughs> แล้วเราก็แทน x กลับเข้าไปด้วย a บวก b นะครับปึ๊บได้ออกมาแล้ว2สมการ2ตัวแปรแก้ได้อีกแล้ว ได้ b กับ a มาเท่านี้1ส่วน2 1ส่วน4แล้วก็เอา a กับ b ไปแทนอันนี้ ได้มาเป็น36นะครับ ก็จบไปสำหรับของที่ต้องคลิปที่ต้องชดเชยสำหรับเมื่อวานนะครับ ที่ไม่ได้อัดไปเนื่องจากเมื่อวานง่วงนะครับ ไปนอนก่อนแล้วก็ครับเดี๋ยวมาเจอกันในคลิปถัดไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ